สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นการแข่งขัน Thailand Mix Golf Host 2022 Host by Touch Golf นะคะ ก็เป็นวันก่อนวันสุดท้ายค่ะ ใช่ไหมคะพี่นิด
ค่ะวันที่5เป็นค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันชิงชนะเลิศ
ถูกค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
พรุ่งนี้ตัดสินแล้วค่ะค่ะ
ตัดสินนะคะก็ทำงานร่วมกันมาก็เกือบอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Touch Golf นะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างราบรื่น ฝนไม่ตกเพียงพรุ่งนี้ฝนก็อย่าตก
ได้ ค่ะ ค่ะ
สนามสวยอากาศดีนะคะกรีนเกินแฟร์เวย์เขาสวยหมด ต้องที่กัสซันพาโนรามาค่ะ ทางทีมผู้บริหารกัสซันวันนี้ก็พรุ่งนี้จะจัด thank you party ให้กับทางพี่นิดแล้วฝากขอบคุณทางไกลดรปินสิงหนา
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
โปรวันชัยแล้วก็พี่นิดและทุกๆคนทั้งทีมงานทัชกอล์ฟนะคะ
ค่ะ
ที่เอาแมตช์ดีๆมาให้แก่ชาวจังหวัดลำพูนเราแล้วก็ชาวกัสซันเราทำให้พนักงานกัสซันมีเงินเดือนต่อยอดนะคะ
ค่ะค่ะ
ปีหน้าก็จะมีแมตช์ใหญ่ๆเข้ามาอีกนะคะ
ได้ค่ะค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะคะค่ะค่ะพี่นิด
ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ นะคะ
ค่ะขอบพระคุณในนามของดรปรินนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะงานสำเร็จลงด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคนนะคะไม่ใช่คนใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดคือคนสั่งงานคือคนแล้วก็ ที่ให้นโยบายคือ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวทำ TikTok สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ละ